สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ เกษตรกรคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับมื้อนี้อยู่กับผมหนุ่มโอนคนตะการนะครับกะมาเบิงราคาควายนะครับ อยู่ตลาดนัดโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับ นัดหลังสงกรานต์นะครับพี่น้องนะครับสิเป็นจังใดนะครับ ผมนัดนี้ แต่ก็ถือว่าควายหลายกว่าอ่า นัดก่อนสงกรานต์อยู่นะครับ นี่ครับเบิ่งครับควายนี่ถือว่าควายเข้าหลายอยู่นะครับ ผมนัดนี้ครับ หลังสงกรานต์มานะครับ มาเบิ่งราคากันโอ้ผู้ใหญ่ก็มีครับทุนนะเบิ่งครับพ่อพันธุ์ใหญ่ตัวผู้ใหญ่ก็มีนะครับนี่พอนิดได้แนวใดมาพ่อ
แม่ดูครับแม่ดู
ใส่ลูกมัน
เนี่ยเลยนะลูกตัวแม่น่ะ
ตัวผู้ข้อนี่บ่
แม่นครับ
อืมจักบาทพ่อซ้ำนี่
เดี๋ยวสองสาม
สองหมื่นสามติแนวนี่
เอ้ยจะไปเสือ
อืมอันนั้นเพิ่นสิซื้อกันติพ่อน่ะเพิ่นให้ราคากันเท่าใด
แม่น ไปเสือแม่บอกแล้วเนี่ย
แม่กับลูกติพ่ออืมอันนี้สองหมื่นสามติพ่อจั่งซี้
แม่นแม่นครับ
แม่ลูก
แม่ดู
ร้อยนี่เวียดเอาบ่นี่พ่อเอาคือกันบ่แม่ลูก
แต่ว่าเขาให้รอด
ให้รอดสอง
แม่นเขาให้เจ็ดพัน
อ๋อ อ๋อสิบเจ็ด
ครับ
พ่อก็สิเอาสอง
แม่นเสียวสองสอง
อืมมันลดซุมื้อนี้เนาะ
แม่น
ราคามันก็บ่หลายกำไรก็มีบ่หลายเนาะ
โอ้ยมีบ่ได้บินบินเท่าใด
หลักร้อยเนาะพ่อเนาะ หลักร้อยเนาะซุ
คู่มื้อนี่หาเงินร้อยนะ
หาเงินร้อยเงินพันนี่หายากเนาะ
แม่น หาเงินร้อยเลยคู่มื้อ
นี่ครับจั่งซี้สองหมื่นสามเนี่ย แต่ว่าเวียดก็เอา แต่ว่าเอาต่ำเนาะ
แม่นอยู่ครับ
อืมครับผม
แต่เวียดได้รอดสองหมื่น
ครับโอ้ออนไลน์ราคาออนไลน์ซุครับนี่นะครับผมมาเบิ่งราคา แม่ลูกจั่งซี้ผู้น้อยจั่งซี้นะครับนี่พอตัวผู้ผู้น้อยจั่งซี้ของพ่อใหญ่เลาของพ่อเลาโอ้รายละจั่งใดพ่อนี่ผู้จั่งซี้
ตัวละหมื่นครับ
หมื่น
ครับ
ตัวละหมื่นเลยบ่
ตัวละเก้าพันกว่าๆแน่นี่
บ่ถึงหมื่นซ้ำ
บ่ครับมาถึงมือ
อ๋อเวียดเอาบ่พ่อแนวนี้
ครับแล้วแต่คนครับ
คันถูกบ่
ครับแล้วแต่เขาเจ้า
แล้วแล้วแต่เจ้าแม่นบ่
แล้วแต่ผู้ร้อยใหญ่ร้อยน้อย
อ๋อเขาให้เท่าใดพ่อส่ำนี่
เขาให้ตัวละเก้าพันอยู่ครับ
อ๋อให้ตัวละเก้าพันแต่พ่อสิเอาเก้าพันกว่า
ครับ ครับ
หาเงินร้อยเนาะพ่อเนาะซุมื้อนี้เนาะ
ครับห้าร้อยสองร้อยค่าโลคาร่า
<laughs> เนาะเบิ่งครับ นี่พ่อเลาก็ตัวละหมื่นฮ้องเนาะ
ครับห้องตัวละหมื่น
แต่เขาก็สิให้ตัวละเก้าพันนี่ล่ะเนาะ
ครับสองพัน
ตัวเถิกนะครับจั่งซี้ นี่เบิ่งราคา มาเบิ่งตัวแม่จั่งซี้ ควายแม่ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย ซุมแม่นะครับ ซุมควายแม่นะครับผม ไร่ละจั่งใดพ่อแนวนี้ ไร่ละจักบาทครับ
รายละสองหมื่นกว่า
โอ้ ถูกเนาะพ่อเนาะ
อืม
โอ้ ถูกว่ะ
เดี๋ยวเจ็ดหมื่นกว่าไหม
สามตัวบ่
เออสามตัวไหม
สองหมื่นเท่าใดพ่อฮ้อง
ห้องตัวละสองหมื่นห้าซะแล้ว
สองหมื่นห้า
เออ
รายละสองหมื่นห้าก็
ไล่เจ็ด เจ็ดห้าไหม
เจ็ดห้าเนาะ สามตัวเนาะ
เออ เออ
โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวแม่ทั้งสามเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ควายแม่นะครับ ซุมนี้บ่มีลูก บ่มีลูกติดนะครับผม แต่ว่าท้องบ่ท้องนี่บ่จัก ซื้อมาแม่นบ่พ่อ
ครับ
<laughs> นี่นะครับผม ตัวละสองหมื่นห้า
เออเศร้าหกห้าร้อยไหมมันนี่ท่อนี่ดิ
ตัวงามก็มีนะครับผมนี่
อืม
เบิ่งครับ ควายตัวสองหมื่นตัวใหญ่สูงนี่ สองหมื่นห้าของพ่อเราเบิ่งครับ ตัวงามก็มีเด้นี่ ตัวกลางแม่กลางนี่ก็งามนะครับ นี่แม่กลางแม่ขอบ
เมียหรอกเว้ย
โอ้ ถูกหลายควาย
อืม
ถูกหลายเนาะพ่อเนาะ
อืม
นี่สาวบ่พ่อซุมนี่
ครับสาวหมดเลย
หมอนมีลูกดอกเนาะ เขาหมอนเป็นบัก
เออ อืม
หมอนมีบักเขานี่หมอนเคยผ่านลูกมาครับ ควายสาวนะครับ นี่ตัวละสองหมื่นห้า มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อบ่พ่อ เบอร์โทรติดต่อมีบ่
มี
ถ้ามีผู้สนใจ
เออ
อ่า เบอร์โทรหยังพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่สามหนึ่งหนึ่ง
สี่สามหนึ่งหนึ่ง
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้านะครับ พ่อหยังครับผม
พอจอยสารคาม
พ่อจอยสารคาม อยู่อำเภอหยังบ่
อำเภอเมียง
เมืองสารคามเลยบ่
ครับ
อ๋อ นี่สองไร่ละสองหมื่นห้านะพี่น้อง แต่ท้องบ่ท้องนี่บ่ฮู้ต้องไปตรวจเอานะครับ เนี่ยแต่เราขายราคาเนื้อนะครับผมเนี่ย แต่แม่งามๆก็มีนะครับ เบิ่งสูงนี่สิประมาณร้อยสามห้าขึ้นเนาะพ่อเนาะ คิดว่านะครับร้อยละร้อยสามห้าขึ้นนะ ส่วนสูงควายแม่นะครับ เบิ่งครับหางแข้งขาเนี่ยแต่ละตัว นี่งามงามงามครับผมมาทางนี้ของอ้ายเราแม่สาวจักบาทนี่อ้าย
ใช่ครับ เก้าแปดครับ
สองหมื่นแปด ตัวนี้แม่สาวนะครับ ตัวนี้เนี่ยพี่
ซ้ำกันครับ
ซ้ำกันเลยเนาะ ตัวละสองหมื่นแปด ตัวนี้เป็นตะเลียงควาย ควายสาว น่าจะ สองปีได้อยู่บ่พี่
ครับ
คิดว่า
เขาสองปีแหละ
สองปีเนาะพี่เนาะก็กำลังสิใกล้สิได้ผสม สูงกะเฉียดเฉียดน่าจะร้อยสามห้าบวกลบนะครับผมตัวละสองหมื่นแปดตัวนั้นสิอายุหลายกว่าแน่จักหน่อยเนาะ
อิหยัง
ท้องบ่พี่ตัวนั้น
บัวครับ
บ่ท้องเนาะแต่ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ค่อยกระดูกแข้งขาโครงสร้างครับจังสี่จักบาทพี่นี่
ราคาเดียวกันมันชอบแปด
ตัวผู้ ตัวผู้ก็เศร้าแปดเวียดเอาบ่พี่ไล่แล้วร้อย
เอาอยู่ไหนละเจ้าสามขายไปเลย
อ๋อแต่ว่าให้ถูกเนาะมีเบอร์โทรเบอร์ติดต่อบ่พี่
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
โอ้เอาไหมศูนย์
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
เก้าเก้าสามสอง
เก้าเก้าสามสองนะครับอ่าห้อยยังครับผม
แม็กครับ
พี่แม็กนะครับผมเนี่ยใครสนใจต้นนี้เป็นตะเลี่ยงเด้เบิ่งพี่น้องดูแข้งดูขา
เดี๋ยวมือทอง
เนี่ยตัวนี้น่าจะควายสองปีนะครับผมบ่เกินนะครับควายฟันน้ำนมนี่เบิ่งยังเป็นควายทรงควายเด็กน้อยอยู่นะนี่โอ้ใหญ่ตัวนี้เป็นตาใหญ่เป็นตาเลี้ยงสองหมื่นปลายนะครับของสองหมื่นแปดเบิ่งกะโหลกเบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับผมอืมถือควายถือนะครับแต่ก็ควายหลายกว่าอ่านัดก่อนๆนะครับผมนัดก่อนสงกรานต์นะครับผมไปเบิ่งอืมกับแม่ลูกนะครับผมเลยครับอืมครับผมเอาเลยครับ
ไม่มาแม่ลูกชาย
หนุ่มอุบลคนตะการครับ
ลุงวนคนตะการคือกัน
แม่น
มันก็ต้องมีเป่าสาวบนคนตะการ
บ่เด้หนุ่มฟังแต่บ่หนุ่มเนาะ
<laughs> มีนะพี่มีนะครับมีสาวอุบลคนตะการก็มี
แม่น
<laughs> ผมหนุ่มอุบล <laughs> ครับครับ
ไม่ได้ขายย้อนเราแล้วครับ
พอยังแต่ เอาก่อนสงกรานต์บ่ได้มาติ
บ่ได้มาแล้วเนาะ
หยุดบ่ก่อนสงกรานต์
หยุดแล้วเนาะเสาร์บ่หันหยุดปิด
บ่ เป็นจั่งใดมื้อนี้
เขาบ่พามาครับมื้อนี้ได้ได้ขายสี่ห้าตัวได้ละ
อ๋อสี่ห้าตัวขายแล้ว
นี่สีแดงๆกับสีขาวๆบ่ใหญ่ๆคู่คุณแม่คุณคู่
น้อยๆก็เอาบ่ อ๋อพูนใหญ่ๆพูน
เขาก็อยู่เสาศาลาสีเหลืองๆนี่
อ๋อก็อยู่ จักบาทอันอยู่หม้องเขาเจ้าอันสีส้มๆน่ะ
อยู่มอง สีส้มๆนี่มันตัวละหมื่นกว่า
เขาซื้อรายละจักบาท
รายละหมื่นปลายเขา
ตัวเถิกแม่นบ่
แม่ตัวผู้ลูกสาว
อ๋อรายละหมื่น
คอยได้ขาย
นั่นล่ะยายแต่ล่ะถามว่ายายแต่ขายได้จักบาทเพื่ออันไทบ้านเพิ่นเบิ่งจั่งสิว่าเออราคา
ห้องพ่อใหญ่แต่ นั่นก็แม่ลูกนี่นี่
ราคาตลาดนัดมันเท่าใดจั่งซี้แหมคันสิว่า
แม่น แม่ลูกหมื่นแปดพันนี่ช่องชีวิต
สองตัวนี่นะ
แม่นอยากได้นี่
สอง สองหัวใจ
สองหัวใจ
บ่พอสองหมื่น
บัว
<laughs>
ตัวร่องอะไร
ร้อยสี่สิบขึ้นแม่นบ่นี่
สูงบ่
ได้อยู่ดอกร้อยสี่สิบเนี่ยแม่มันน่ะ
คำคำไม่ทำไมได้ยินกันรักแสนได้เนาะ
อืมน่ะ
เดี๋ยวมันกันรักน้อยๆหมื่นกว่าบ่พอสอง
โอ้หมื่นแปดน่ะ
ครับอยากได้นี่
พ่อใหญ่แต่นี่ถือถืออีหลีบ่ควายพ่อใหญ่แต่นี่
เพิ่นก็ให้หกพันเท่านั้นได้
ลูกผู้หรือลูกแม่ใหญ่แต่
ลูกเถิก
ลูกเถิกเนาะ
โอ้ยผู้ก็เถิกคือกันล่ะ
ฮะเออผู้กับเถิกอันเดียวกันนั่นล่ะแล้วแต่ผู้สิเอิ้น
เออเดียวกัน เออ มันนอกเขาเอิ้นตัวผู้
ลูก เออ ลูก
บ้านภาษากลางเอิ้นตัวเถิก
เออ แล้วแต่เนาะแล้วแต่จังหวัดนะครับ
เดี๋ยวแต่ เดี๋ยวแต่จังหวัด
ลูกตัวผู้นะครับผม
ร้อยเอ็ดกับจังหนึ่งอุบลกับจังหนึ่ง
เบิ่งกันนะเบิ่งเขากันว่ามันลูกจักตัวแล้ว
อย่างในสิบกว่าอยู่
บ่หนึ่งบักสองสาม
ถ้าเป็นคนกับพ่อใหญ่แต่แหละ
สี่มีละสี่สี่ห้าตัว
แม่น
บ่เฒ่าดอกบักมันเท่าแต่มีสามสี่บัก
มันมันมันอึดหยาเนาะ
ธรรมดาควายจ่อย
มันหนาหอนเดือนเมษาแต่คนจะซองแงบๆอยู่
ควายจ่อยมันถืกตัวเลี้ยงอ้วนไปหนามันก็ราคาแพงตัวยามควายอ้วนบ่
แม่นลูกลูกมันก็สิใหญ่ไหมนะ
นี่เห็นว่าช่วงนี้ฝนกำลังเริ่มมาเรื่อยๆหญ้ามีบาดเอาไปกินหญ้าอ้วนมาขายสองหมื่นกว่าจังซี่แหม
แม่น แม่น เว้ยกำไรเสือแม่น
แม่นบ่ หมื่นแปดว่าซั่นเขาไม่แตะ
สิรถให้อยู่ได้ยี่นี่ค่ารถน่ะ
หมื่นแปดพันห้า
หมื่นแปดโลด
หมื่นแปดโลด
มันจะจือง่าย
มันจังจื้อไงสิลดให้อีก
แม่น รถให้ตัวค่ารถเนาะ
โอ้ตัวบักใหญ่ควายพ่อใหญ่แตะใหญ่ๆนะครับโครงสร้างนะครับโครงสร้างใหญ่
ตั้งราคา หัวใหญ่แล้วพูด ลูกมันโปกมันหยังนี่ลูกมันนุ่มๆนั่น
อืม
ลูกมันก็สี่เดือน
อืม
พอจะแตะเอาเบอร์อยู่บ่
เอาแล้วเนาะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามนะครับผม
พอจะแตะปล่อยงาม
เบิดล่ะเหลือซ้ำนี่
ปล่อยถูกบ่ยังอยู่สามตัว
อยู่ไส
ตัวนึงอยู่เขาเขาเอาไปอยู่
ทางไหนอีกบ้านี่ไป
จักยังไปใช้ด่ะ
เอาอีกซุ่มที่เหลือเดี๋ยวอยู่ไสไปเบิ่งราคา
มันขายแล้วบ่จักหรอกแต่ว่าเจ้าของปล่อยก็มือสี่ห้าตัว
อ๋อบ่
ตัวนี้สิปล่อยอีกแล้ว
โอ้แม่สาวเขาซื้อจากบาทแล้วตัวงามแม่ลูกว่ะ
ไม่รู้
อืม
เหยียดนี่
จักบาท
นี่นี่ผู้เสียขาวสุด
เขาเจ้าซื้อจากบาท
คนสองสีจักคือกัน
โอ้อ้วนดีซื้อแม่
สองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่า
ซื้อสดๆอ้วนๆจังซี่เนาะ
ตัวพอสามหมื่นสองหมื่นปลายพอยังขายสามหมื่นกว่าท่านน่ะสองตัวยังไงสีขาวน่ะ
อืม บ่ อ๋อ
ตัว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 
อ๋อนี่บ่สีขาวน่ะบ่
สีขาวน่ะแม่แม่กับลูกนี่ลูกแม่มันทั้งพี่ลูกมันทั้งสายนี่
ครับ อ๋อครับ
สามหมื่นปลายเด้อ
โอเคครับผมมันหมานมันหมานครับมันหมานครับมันหมานไปเบิ่งของพ่อเราโตโตแม่บ่พ่อแม่สาวน้อยเป็นตาเลี้ยงครับจักบาทพ่อซ้ำนี่
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าครับตัวนี้โอ้แข้งขายาวดีนะตัวนี้ควายลูกตัวใดพ่อจักบ่
ลูกเพชรลำโขง
อ๋อลูกเพชรลำโขงอายุเท่าใดพ่อ
ตัวไหนเราวุกก็จะบอกว่า
เก้าสิบเดือนเก้าเดือนสิบเดือนละเขามอนเป็นบักมันหันได้ส้นขวบดอกนี่
นี่แหละที่
ควาย
กำลังสิเขาขวบ
เขายังม่นๆอยู่สิบ่เกินขวบเนาะพ่อเนาะเต็มที่ก็สิปีหนึ่งนะโอ้แต่ว่าสูงดีกว่าควายพ่อเราสี่ร้อยสามสิบกว่าพุ่นเดี๋ยวนี้ว่าแข้งขายาวนะพี่น้องเป็นตาสูงคักเนี่ยเป็นตาสูงดีควายมันแข้งขายาวดีนะตัวนี้หมื่นห้าพันห้าบ่พ่อโอ้ตัวนี้เป็นตาเลี้ยงเด้พี่น้องงามนะตัวนี้งามนะครับลูกทรงงามนะครับใส่ได้ดูแข้งดูขายาวเป็นจังซี่นะครับพี่น้องควายมันเป็นตาสูงนะครับขายาวๆจังซี่นะครับโบกขายาวๆเนี่ยนี่เบิ่งครับเบิ่งกระทู้ขาหลังขาหน้ายาวๆเหี่ยวๆเนี่ยเป็นตาสูงขนาดควายแม่น้อยตัวนี้มีเบอร์บ่พ่อครับเผื่อคนสนใจเนาะอ่าเอาเบอร์ติดต่อได้พ่อ
สาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดหนึ่งหนึ่ง
สามแปดหนึ่งหนึ่ง
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์พ่อหยังครับผม
พอทัด
อยู่อยู่
เชียงขวัญ
เชียงขวัญร้อยเอ็ดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อหันหน้ามันมาเบิ่งกันนะพ่อ โอ้งามงามของพ่อเราอยู่ได้พี่น้องนี่ ควาย ลูกเพชรลำโขงนะตัวนี้เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งอัตลักษณ์สามอ่องอย่างดีนะครับบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะหางบ่ดอกเนาะพ่อเนาะ หางบ่ดอกดูคางบ่สุดนะครับผมเนี่ยเบิ่งถ่ายเอาหางโอ้ควายพึ่งยานมนะแนวนี้มันกำลังสิปรับสภาพร่างกายกินหญ้ามันเริ่มสิอ้วนขึ้นนะพี่น้องนี่ควายมันกำลังเปลี่ยนเปลี่ยนจากกินนมแล้วมาเป็นเป็นหญ้าเป็นฟางจังซี่นะอาจจะยุบแหน่จักหน่อยเดี๋ยวจักหน่อยนี่ สิบสี่ สิบห้าเดือนขึ้นนี่เดี๋ยวก็ปรับสภาพได้เดี๋ยวก็อ้วนขึ้นเนาะพ่อเนาะ นี่เบิ่งครับพี่น้องแต่ว่าสูงนะเป็นตัวสูงควายแม่นี่ ไข่ไข่ของพ่อเราอยู่นะครับผมหมื่นหาปัญหาต่อได้เนาะพ่อเนาะ เอาโอเคมันมันเด้อพ่อเด้อ นี่ครับเป็นตะเหลี่ยงคือว่านัดนี่มีนะครับ มีควายเป็นตะเหลี่ยงนะนั่นนี่ อืม เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเขาซื้อร้อยใดเนี่ยนะครับผม นี่ ตัวผู้ก็ซื้อนะพี่น้อง เนี่ย เนี่ยตัวผู้รายละหมื่นกว่าจังซี่นี่สีส้มผู้ใหญ่ก็ซื้อนะ ผู้ใหญ่นี่บ่อ้วนก็ก็ซื้อนี่ตัวสีเงินนี่ ผู้ใหญ่นะครับนี่ เบิ่งครับนี่ ซื้อเนี่ยร้อยนี่นะครับนี่ ตัวผู้นะครับตัวผู้นี่ จังซี่นะครับ ตัวแม่ก็ซื้อนะพี่น้องเนี่ยตัวแม่ร้อยหมื่นกว่าบาทนะครับนี่ อันนี้คือซื้อเรียบร้อยนะครับซื้อเบิดแล้ว ทั้งตัวผู้ตัวเมียครับทั้งอ้วนทั้งจ่อยนะครับซื้อเบิดนะครับผมเนี่ย เบิ่งพี่น้องแม่ลูกก็ซื้อนะครับเนี่ยแล้วแต่เจ้านะครับผมแล้วแต่เวียดแต่ละเจ้าก็ซื้อคนละร้อยนะครับผมเนี่ยเบิ่งครับคือจังซี่เนี่ยหมื่นกว่าบาทบ่ถึงหมื่นจังซี่เนี่ย นี่น้อยๆจังซี่ก็ซื้อนะพี่น้องนี่ นี่ผู้น้อยนี่ผู้น้อยๆเลยนี่รุ่น หกเจ็ดพันนี่จังซี่ เนี่ย เบิ่งพี่น้องนี่รุ่นนี่นะตัวแม่ตัวผู้ ว่าแต่แบบใส่ใกล้เคียงกันจังซี่นะซื้อทั้งตัวผู้ทั้งตัวแม่เนี่ย เบิ่งพี่น้องนี่แม่น้อยจังซี่ หมื่นจังซี่ไต่หลอดหมื่นจังซี่ แม่ลูกก็เอานะครับ แม่ลูกแม่ใหญ่ก็เอานะครับผม ประมาณนี้นะครับพี่น้องราคานะครับผมถือว่าเวียดเข้าหลายอยู่นะครับพี่น้องนัดนี้นะครับผมเบิ่งครับนี่รถ รถที่เวียดนาม เอามาเอามาใส่เอาควายนะครับผมมันจะมีสองฝั่งนะ น้องจะมีฝั่งพูนไกลๆนะ นะแล้วก็ฝั่งนี้ นับเบิ่ง เป็นรถพ่วงนะ ครับเป็นรถพ่วงนะครับ ทั้งรถหกล้อทั้ง รถพ่วงเนี่ยคือจังซี่รถพ่วงเนี่ยพี่น้องเนี่ย เบิ่งครับกะพ่วงละสามสิบสี่สิบโตได้นะครับผมอ่า ลำหนึ่งนะคันทั้งแม่ทั้งลูกกับแปด เจ็ดสิบแปดสิบโตจังซี่นี่คือจังพ่วงจังซี่นี่แปดสิบโตจังซี่นะพี่น้องก็คิดเบิ่งนะครับ นัดละสิบถึงยี่สิบคันนะพี่น้องนะครับส่งออกนะครับผม นี่นะครับพี่น้องราคามือนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ